สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มทำงานกันเถอะ จะมานำเสนอการแก้ไขความไม่แน่นอนของภาพด้วย Fuzzy Logic ค่ะ Pain Point นะคะ คือข้อมูลรูปภาพที่ได้รับจากกล้องนะคะ มักจะมีความไม่แน่นอนเนื่องจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆ เช่น แสงน้อย แสงเปลี่ยนแปลง หรือสัญญาณรบกวนนะคะ ดังนั้นเราจึงนำ Fuzzy Logic นะคะ มาช่วยในการปรับปรุงคุณภาพของภาพ เพื่อให้สามารถนำภาพไปใช้ประโยชน์อื่นได้ค่ะ
ในส่วนของกระบวนการ Fuzzy Logic Control System นะครับ User Input นะครับ จะเป็นการรับข้อมูลจากผู้ใช้นะครับ เกี่ยวกับภาพที่ต้องการปรับปรุงนะครับ Data Preparation นะครับ จะเป็นการเตรียมข้อมูลที่จำเป็นครับ เช่น Sharpness Level Noise Level แล้วก็ Contrast Level ครับ ในส่วนของ Fuzzy Logic Control นะครับ จะเป็นการประมวลผลข้อมูลซึ่งประกอบด้วย Fuzzification นะครับ Fuzzy Rule Base นะครับ Fuzzy Inference Engine แล้วก็ Defuzzification นะครับ ที่ใช้วิธีการแปลงค่า Fuzzy กลับเป็นค่าจริงด้วยวิธีการ Centroid ครับ โดย process ต่อไปนะครับ จะเป็น process Fuzzy Output in Image นะครับ เป็นการนำค่าที่ได้จาก Fuzzy Logic Control นะครับ ไปประมวลผลภาพเพื่อปรับปรุงคุณภาพภาพครับ เช่น การลดสัญญาณ noise นะครับ การเพิ่มความคมชัด แล้วก็การปรับระดับ contrast ครับ จะได้ผลออกมาเป็น output as enhanced image หรือผลลัพธ์ที่ได้รับการปรับแต่งแล้วครับตามเงื่อนไข ในส่วนของ Fuzzy Logic Control นะครับ จะมีการรับ Input 3 ค่าได้แก่ Sharpness Level Noise Level แล้วก็ Brightness Level ผ่านกระบวนการ Inference นะครับ ใช้ตัว Binary แล้วก็ได้ Output ออกมาเป็น Sharpness Adjustment แล้วก็ Noise Reduction แล้วก็ Brightness Adjustment ครับ
ค่ะ ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของ Input นะคะ โดยเราจะมี Input ทั้งหมด 3 ค่าค่ะ ค่าแรกนะคะเป็น Noise Level ค่ะ โดยเราจะตั้งค่า range ของ Noise Level ให้อยู่ในช่วง 0 ถึง 255 และมี Fuzzy Set คือ Low Medium และ High ค่ะ ตั้งค่า Type และ Parameter ตามภาพค่ะ Input ตัวที่ 2 นะคะ จะเป็น Sharpness Level ค่ะ โดยเราจะตั้งค่า range ของ Sharpness Level ให้อยู่ในช่วง 0 ถึง 500 และมี Fuzzy Set ประกอบด้วย Low Medium และ High ตั้งค่า Type และ Parameter ตามภาพค่ะ Input ตัวสุดท้ายนะคะ Contrast Level ค่ะ เราจะตั้งค่า range ของ Contrast Level ให้อยู่ในช่วง 0 ถึง 255 และมี Fuzzy Set ประกอบด้วย Dark Normal และ Bright ค่ะ ตั้งค่า Type และ Parameter ตามภาพค่ะ ส่วน output นะคะ output ก็จะมีทั้งหมด 3 ค่าค่ะ โดย output ตัวแรกคือ sharpness output ค่ะ จะประกอบด้วย fuzzy set คือ low medium และ high ค่ะ output ตัวที่ 2 นะคะ noise reduction output ประกอบด้วย fuzzy set คือ low medium และ high ค่ะ และ output ตัวสุดท้าย contrast adjustment output ค่ะ ประกอบด้วย fuzzy set คือ decrease no change แล้วก็ increase ค่ะ
ครับผมในส่วนของ Fuzzy Rule Based System จากภาพนะครับ มันจะใช้ในการกำหนดการตัดสินใจของระบบปรับปรุงคุณภาพภาพ โดยพิจารณาจาก Input Parameter ซึ่งได้แก่ Sharpness Level Noise Level และ Brightness นะครับ จากนั้นระบบก็จะใช้กฎ if then rule เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับ Output Parameter ซึ่งได้แก่ 1. Sharpness Adjustment 2. Noise Reduction และ 3. Brightness Adjustment ครับ ในส่วนของการทำงานของ Fuzzy Rule Based System นะครับ ก็จะเป็นการ Input ไป Output แล้ว Mapping นะใช้การ Mapping นะครับ ระบบจะใช้ค่าของ Sharpness Level Noise Level และ Brightness เนี่ยจะเป็นกำหนดตัวแปร Input จากนั้นก็จะนำค่า Input ไปเปรียบเทียบกับ Fuzzy Rule ตามตาราง เพื่อให้ได้ค่าที่เหมาะสมของ Output ครับ
มาในส่วนของ demo นะครับ ในขั้นตอนแรกเราก็ทำการเปิดแอปพลิเคชัน Fuzzy Logic Designer เพื่อที่เราจะเปิดไฟล์ Inference System ของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำไฟล์ Fuzzy Inference System ไว้ก่อนแล้วก็คือไฟล์นี้ครับ โดยในไฟล์นี้เนี่ยก็จะประกอบด้วย input rule แล้วก็ output ตามที่เราได้ดีไซน์กันไว้ข้างต้น โดยก็จะมี 3 input 27 rule ที่อยู่ด้านในนี้ครับ แล้วก็ 3 output โดยฟังก์ชันด้านในเนี้ยเพื่อนก็ได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว ดังนั้นเราจะไม่อธิบายถึงตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ตัว Fuzzy Inference System แล้ว เราก็จะนำตัวไฟล์ตัวนี้เนี่ยไปทำการเชื่อมกับตัวโค้ดเราครับ โดยตัวโค้ดของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่ดึงค่าจากตัว image ออกมา ก็จะมีค่า sharp level noise level brightness level ครับ จากนั้นเราจะทำการอ่านไฟล์ตัว Fuzzy Inference System และนำค่า 3 ค่านั้นเป็น input ให้กับตัว Fuzzy Inference System ครับ แล้วเมื่อ Fuzzy System เนี้ยได้ output ออกมาแล้ว ก็นำค่า output เนี้ยไปทำการปรับปรุง image ครับ แล้วเราก็จะลองทำการ demo เลยนะครับ โดยรูปภาพตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวรูปภาพนี้ครับ เป็นรูปภาพของถนนตอนกลางคืนครับ ที่จะมีความเบลอและความสว่างที่ค่อนข้างน้อยครับ อันนี้จะเป็นรูปภาพต้นฉบับนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปภาพที่ทำการปรับปรุงแล้ว จะเห็นได้ว่าตัวรูปภาพต้นฉบับเนี่ย มีความคมของภาพอยู่ที่ประมาณหนึ่งครับ ตัว Fuzzy Inference System เนี่ยก็จะทำการเร่งความคมของภาพเพื่อทำให้ขอบของตัวภาพเนี่ยมันมีความชัดมากขึ้นครับ จะได้ไป detect ได้ง่าย ส่วน noise level เนี่ยภาพนี้เนี่ยมี noise ที่ค่อนข้างอยู่ในระดับเกณฑ์ปกติครับ ตัว Fuzzy Logic ก็เลยไม่ได้ทำการปรับปรุงค่า noise อะไรครับ ส่วนค่า contrast ก็มีค่าอยู่ค่อนข้างปกติครับ ตัว Fuzzy เนี่ยก็จะทำการปรับปรุงค่า ตัว contrast level เนี่ยค่อนข้างแบบ ไปนิดนิดนึงประมาณหนึ่ง ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกราฟ ของ output ของ Fuzzy ว่าFuzzy เนี่ย output ค่าออกมาเท่าไหร่ และทำการปรับปรุงค่าอะไรอย่างไรบ้างครับ ก็จะมี sharp level ที่ปรับปรุง ถึงค่าจะดูน้อยแต่จริงๆแล้วปรับปรุงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มี noise reduction ก็คือถึงค่าจะดูเยอะแต่จริงๆ range มันอยู่ตั้งแต่0ถึง5มันก็เลยไม่ได้ปรับปรุงมากมาย ส่วน contrast level ก็ range มันอยู่0ถึง1ก็ปรับปรุงเข้ามาหน่อย แต่ว่ามันปรับปรุงได้ประมาณเท่านี้ครับ ครับสำหรับ demo ก็จบลงไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ